สิ่งแวดล้อม ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะเลยจ้ะ เราก็จะต้อง ปรับให้ดำรงอยู่ให้ได้จ้ะ เรากำลังปรับ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละฮะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็จะพยายามที่จะทำให้ไม่สุขไม่ สบาย ไม่สำเร็จ ในชีวิต เราก็รับรู้ได้ว่า BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ก็จะเปลี่ยน เหตุของธรรมที่มาทำให้เป็นแบบนี้ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การ ทำหน้าที่ของ ชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำในการสร้างชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำในงานสร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศผู้ที่จะนำได้เนี่ยผู้ที่จะทำหน้าที่ได้จะต้องเป็นผู้ที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่พัฒนาตัวขึ้นมา ตามขั้นตอนต่างๆอาจจะ เพราะว่า ท่อทานบุญทั้งหลายที่ กำลังพัฒนาขึ้นมาเป็น ผู้มาทำงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ก็จะเป็นเหมือนตัวเราเองนี่แหละจ้ะ ที่พัฒนาตัวขึ้นมา ดังนั้นในการนำท่อทานบุญทั้งหลายให้เขาได้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพื่อจะเข้าสู่การทำงาน ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล เราก็จะต้องรู้ถึง เขาทั้งหลายว่า เขา มีขั้นตอนชีวิตเขาอย่างไรบ้างจ้ะ ขั้นตอนชีวิตเป็นยังไงเราจะรู้เลยจ้ะมาถึงเวลาที่มาเจอเราเนี่ย แล้วเราจะนำเขาต่อไปได้ยังไง แต่ละท่านก็จะมี ความรู้ถึง ชีวิตของผู้ที่เราจะนำ ในแง่มุมหลากหลายเลยจ้ะ เขามาแบบ ที่เขาขยันในการ ทำ สมาธิอ่ะ แล้วเขาก็มีขั้นตอนในการทำสมาธิเข้ามาเรื่อยๆเราจะรู้หมดเลย ว่าขั้นตอนเขาเป็นยังไง แล้วขั้นตอนเขาเขาอยู่ในตำแหน่งไหนอดีตเขาทำอะไรมาก่อนเราจะรู้หมดจ้ะเราถึงจะนำเขาได้อ่ะคือจะนำเขาเราจะรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้อ่ะ แล้วก็รู้ในสิ่งที่เขา รู้อยู่แล้วเขาดำรงอยู่เพราะเราก็ เคยผ่านแบบนั้นมาก่อน และการที่ เราจะนำได้ อย่าง ราบรื่นก็ได้จาก งานได้ลงเข้าสู่การทำงานเพราะในแต่ละ กรณีเนี่ย แต่ละท่อทานบุญจะไม่เหมือนกันหรอก จะมีบางส่วนที่คล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือน ดังนั้นเมื่อเราเอง มี การทำงานอย่างสม่ำเสมอเป็นผู้นำตลอดเนี่ย เราก็จะมีสมบัติคุณสมบัติ ในการเป็นผู้นำที่สมบูรณ์จ้ะ ในการจะนำให้เขาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาทำหน้าที่ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลเราจะสังเกตว่ามีความชำนาญขึ้นเรื่อยๆจ้ะคำว่าชำนาญคือสามารถนำท่อทานบุญทั้งหลายเนี่ยให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้เลย เป็นผู้นำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆที่ทำนี้ได้ก็เพราะว่าทำหน้าที่มาตลอดนั่นแหละจ้ะแล้วการทำนี้ได้เพราะนำตัวเองได้ถ้าการนำตัวเองได้นี่ต้องนำทุกอนุเวลาเลยนะ เพราะทำที่เป็นบาป เขาก็มา ทำให้ไม่สามารถที่จะนำตัวเองได้เขาจะมาบิดเบือนอยู่ตลอด ซึ่งเราก็จะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้หวันให้ได้ตลอดต้องนำตัวเองให้ได้ ให้ชีวิต กับงานของการเรื่องที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทโรแบบเต็มเวลาไปเรื่อยไปเรื่อยเลยฮะ ยิ่งทำก็ยิ่ง มีความสุขความเจริญตอนช่วงนี้ทำได้ก็ทำอย่าง เต็มที่เลยอะ เราจะสร้างชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำได้ขนาดไหนอะจากการที่เราสร้างชุดนี้แล้วชุดนี้เขาจะไปสร้างอีกเท่าไหร่ แล้วชุดต่อๆไปจะสร้างอีกเท่าไหร่เท่าไหร่ทั้งหมดนะฮะ เป็นการทำงานของเราหมดเลยจ้ะ เพราะว่าเป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลดังนั้น ในการทำหน้าที่ ก็จะต้องทำอย่างระมัดระวังอย่างถี่ถ้วนจ้ะ ต้องสังเกต ให้ละเอียดมากๆจ้ะ ว่าจะต้องเอา BARAMI สามสิบทัศรูปแบบใดนำเสนอให้เขาแบบไหนยังไงเนี่ย การทำนี้ได้ก็เพียงแค่ รับรู้การทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลนั่นเองง่ายๆแค่นี้เอง ทบทวน โครงสร้างของการทำหยุดตัวสำเร็จ ก็หมายถึงเขาตรวจตราการทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลอยู่ตลอดเรื่อยๆเลยอย่างชำนาญ และเมื่อมีสิ่งผิดปกติหรือมีสิ่งที่จะต้อง ลงเพิ่มเติมก็จะรู้เลยว่าตรงไหนจะต้อง เติมต้องเติมตรงไหนผิดปกติอย่างเงี้ยฮะ เพราะชำนาญในเส้นทางนี้ พอชำนาญในเส้นทางนี้ก็จะเห็นหมดว่าอะไรควรจะเติมเต็มให้ดีขึ้นไป และอะไรมีผิดปกติเข้ามาในเส้นทางเดิมๆนี้เส้นทางที่ ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะจำรูปแบบเดิมได้แล้วก็ทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนำท่อทานบุญทั้งหลายนี้ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานได้เรื่อยๆถึงต่อไปว่าเมื่อ มีจำนวนของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมากขึ้นเนี่ยฮะ เราก็จะต้องไปนำด้วยตัวเราเองให้ได้ด้วยแหละจ้ะ ตอนนี้ยังมี เพื่อนๆช่วยกันนะเดี๋ยวต่อไปแต่ละท่านก็ต้องแยกกันออกไป ทำหน้าที่ถึงจะ กว้างขวาง ในงาน ของการสร้างหัวหน้าต้นบุญผู้นำในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจ้ะ ตอนนี้ เราสังเกตจากข้อมูลเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการไป เปรียบเทียบกับ การทำงานของที่เขาจะไปนิพพานกับการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เราก็ค้นคว้าของเราไปเรื่อยๆเลย ไอ้การเปรียบเทียบนั่นน่ะ หรือแยกให้เห็นน่ะ ก็จะใช้ในช่วงแรกๆเฉยๆให้รู้ว่าเราทำอะไรใครทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ลำดับต่อมาเมื่อผ่านระดับนั้นไปแล้ว ก็จะเป็นการทำงานที่สมบูรณ์ขึ้นของการทำหยุดตัวสำเร็จจ้ะ เราก็มาเน้นการทำงานที่สมบูรณ์ขึ้น ละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆจะดี อย่างเงี้ยจะดีจ้ะ แต่ในกรณีคนใหม่หรือผู้ใหม่เราก็แนะนำได้เปรียบเทียบได้บ้างเงี้ย แต่ไม่เอามาเป็นเป็นแบบเป็นการแยกกลุ่มแยกพวกกันอะเพราะว่า เราก็จะได้ไม่ให้ ถูก ถูกแยกเราไปแยกเขาก็จะแยกเราด้วยจ้ะ การไม่ถูกแยกก็จะเป็นโอกาสดีที่จะนำท่อทานบุญทั้งหลายได้มาทำงานสร้างที่สุดธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้มากขึ้นจ้ะ เมื่อเขามาทำเขาจะรู้ได้ว่าได้ดีเขามีความสุขซึ่งจริงแล้วอะ ทุกท่อทานบุญก็มีหน้าที่ต้องมาทำแบบนี้แหละจ้ะ ทำงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลตอนนี้เราก็ตรวจตาว่าการรับรู้การทำหยุดตัวสำเร็จ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลสร้างที่สุด แห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำได้สมบูรณ์ขึ้น เรื่อยๆปรับให้ได้ สมบูรณ์ ชำนาญให้ได้ ทุกท่านเลยเพื่อจะได้ผลลัพธ์ ของการเป็นท่อทานบุญที่เป็นเส้นทางไหลเวียน ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ก็จะทำให้การทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์จ้ะ ก็จะได้ผลเป็นความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานความสุขความสำเร็จในชีวิต อย่างมากมายเลยล่ะฮะ แล้วเราก็ลอง สังเกตผล ของ การรับรู้ของการ เข้ามาทำหน้าที่ ของท่อทานบุญทั้งหลายเนี่ยที่จะมาทำงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ กับพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฮะ พอนำมาตั้งเยอะเนี่ยเขาก็จะต้องเข้าไป ทำหยุดตัวสำเร็จกันนะจ๊ะ เข้าไป ดูข้อมูลที่บันทึกไว้เดิมๆเนี่ยซึ่งเราก็ต้องลงรายละเอียด การ ทำงานของแต่ละท่าน การ ดำเนินชีวิตว่าตั้งแต่ ลุกจาก ที่นอน แล้วก็ลงไปนอนแล้วก็ลุกจากที่นอนเนี่ย ดำเนินชีวิตยังไงบ้างมีความ พิเศษคำว่าพิเศษคือต่างจากเดิมๆที่เป็นยังไงบ้าง มีความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแบบไหนกับ แต่ละเหตุการณ์ในการดำเนินชีวิตอะฮะเนี่ยฮะเราจะเราจะนำเขาว่าการมองสิ่งต่างๆเขามองกันยังไงหรือว่าการทำการดำเนินชีวิตกับสิ่งต่างๆในแต่ละ กรณีเป็นยังไง การประกอบอาชีพ การงานนี้คืออะไรทำไปทำไมหรือทำเพื่ออะไรหรือหรือทำเนี่ยมี ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกันการกระทำการประกอบอาชีพนี้ เขา รับรู้ยังไง ทำไมผู้ทำหยุดตัวสำเร็จจะต้องมาทำงานมาประกอบอาชีพอะไรเงี้ยจ้ะ ก็จะต้องเป็นอย่างเขาจะได้รู้ว่า ไอ้การทำงานการคำว่า คำว่าเรามาทำงานเนี่ยแปลว่าอะไรเมื่อทำหยุดตัวสำเร็จก็จะเกิดเป็นบุญ BARAMI สามสิบทัศ มากขึ้นเรื่อยๆ ทางนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศ ไปมีศูนย์รวมที่ศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญนั่นนะจ๊ะ แล้วก็เดินทางไปตามท่อทานบุญทั้งหลาย รับรู้การทำงานของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพราะเกิดผลของงานเกิด BARAMI สามทัศพระเดชหลวงปู่สดจันทสโลขึ้นตลอดใหม่ๆขึ้นตลอด นี่ฮะคืองานจ้ะ เหมือนเราขายของอะมีเงินขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยฮะ นี่ฮะเขาเรียกว่าได้ผลของงานจ้ะ เพราะงานเนี้ยเป้าหมายคือต้องให้เงินได้เป็นเงินแล้วเขารู้หลักแล้ว ว่าโอเคเลยให้เป็น BARAMI สามสิบทัศ แล้วพอมีวิกฤตหรือมีเรื่องราวขึ้นมา ก็ทำให้เป็น BARAMI สามสิบทัศใหม่ๆก็เนี่ยได้ผลงานอีกแล้ว ได้งานแบบถ้างานใหญ่ก็ได้เยอะ วิกฤตมากก็ได้มากอะไรเงี้ย เป็นนามธรรมหรือไม่นามธรรมพอเราบอกว่าเขามีบาปเนี่ย อาการออกเลยจ้ะหนีเลย ถ้ามันนามธรรมหรือรูปธรรมจ้ะ คือบาปนั้น แสดงอาการของบาปเลยจ้ะออกมาทางหยาบเลยมันก็เห็นอยู่อ่ะ มันไม่ได้พูดว่าบาปนะแต่ก็ เหมือนกับบอกว่า ลมพัดใบไม้ ใบไม้ปลิวเงี้ย ปรากฏว่าก็ไม่เห็นมีใบไม้ปลิวเลยและไม่เห็นมีลมพัดอันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกเรียกว่านามธรรมคือมันไม่ได้ออกมาเป็นผลลัพธ์อะไรเลยแล้วนี่เราบอกว่าเนี่ยมี บาปอยู่นะเนี่ย เป็นคนบาปนะเนี่ยเป็นคนหนีเลย <laughs> หายไปหายไปเลยตอนนี้ อย่างเงี้ยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่านถึงทำหน้าที่ได้ตลอดเวลา ตอนเช้า ตอนกลางวันตอนกลางคืน รุ่งเช้ากลางวัน ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยจ้ะ ก็จะมี การทำหน้าที่กับ กับกลุ่มทั้งหลายที่เขาเข้ามาน่ะถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นพวกเทวดาใช่ปะ อะไรเงี้ย เพราะคนไปนอนเนี่ยอย่างนั้นละจ้ะดังนั้นที่เราทำอยู่เนี่ยเทวดาเต็มเลยจ้ะไม่งั้นงานไม่เดินอย่างนี้หรอกฮะ